จังหวัดศรีสะเกษเปิดงาน Sound of ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสี่ Sound ศรีเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งสู่เมืองสร้างสรรค์ระดับโลกผ่านเศรษฐกิจดนตรีและวัฒนธรรม โดยวันนี้ที่ถนนราชการรถไฟหนึ่ง ย่านวงเวียนแม่ศรี นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดงาน Sound of ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสี่ Sound ศรีเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ตรีมศรีเกษโก้ศรีสะเกษโก นำเสนอผ่าน สาม แนวคิดหลักก็คือ Go Together Go and Go และ Grow โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อขับเคลื่อนเมืองสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจผ่านอุตสาหกรรม ดนตรีศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านนายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็บอกว่าจังหวัดศรีสะเกษจะเดินหน้าผลักดันสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีในระดับสากล ผ่านงาน Sound of ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสี่ Sound ศรีเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการแสดงดนตรี Music Program นะครับ เป็นการแสดงดนตรีจากศิลปิน และนักดนตรีหลากหลายแนว มีการเสวนานะครับ Creative Talk นะครับ เวทีเสวนาแลกเปลี่ยนแนวคิดการพัฒนาเมืองสู่การเป็นเมืองดนตรี มีการเวิร์กช็อปครับ Creative Workshop กิจกรรมลงมือทำที่สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ศิลปะและดนตรี การจัดแสดงนิทรรศการนะครับ นำเสนอผลงานสร้างสรรค์จากคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ มีตลาดสร้างสรรค์ ตลาดสินค้าและอาหารท้องถิ่นที่สะท้อนเอกลักษณ์ของศรีสะเกษ งาน Sound of ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพของศรีสะเกษในการผลักดันเมืองให้ก้าวสู่เวทีโลก ผ่านการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และวัฒนธรรมดนตรี ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น City of Music ในเครือข่าย ยูเนสโก Creative City Network นะครับ จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงาน Sound of ศรีสะเกษ สองพันยี่สิบสี่ Sound ศรีเกษ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสัมผัสบรรยากาศแห่งดนตรีศิลปะวัฒนธรรม และความสร้างสรรค์ ซึ่งจะพลิกโฉมศรีสะเกษให้เป็นเมืองแห่งความน่าอยู่ น่าลงทุน น่าท่องเที่ยวต่อไปครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุวิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน
อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษสู่ยูเนสโกเฮ้
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก